ค้าเห็นรถคันนี้จากเพจของรถดีอุบลเรานะครับ แล้วก็มาดูที่ร้านนะครับ ได้ลองขับดูแล้วชอบยังไงครับ
ชอบครับเพราะเป็นรถที่ตอบโจทย์ในการทำงานแล้วก็ถือว่าเป็นรถใหม่ครับแต่ว่าได้สภาพดีทุกจุดเลย แล้วก็ครบทุกอย่างครับผมไมล์ก็น้อยครับผมวิ่งน้อยครับรถคุณภาพดีครับ
รถเศรษฐีใหม่พอพอเห็นรถก็ถูกใจเลย
คุณพ่อก็มาด้วยนะครับ
<laughs> สุดยอดเลย
มาทั้งครอบครัวอบอุ่นมากครับวันนี้วันดีวันฉัตรมงคลนะครับ
ยอดเลยครับ
เรา
ครับ
เรื่องของลูกค้าได้แล้วนะครับรถดีอุบลขอบคุณลูกค้าชาวจังหวัดอำนาจเจริญด้วยนะครับ
ถ้า ถ้าใครมารถดีอุบลไม่ผิดหวังเลยครับ
ครับ คุณพ่อเชียร์เต็มที่ โอเคนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากนะครับถ้าสมมติว่าลูกค้าท่านไหนที่
ครับ
ครับ
รู้จักกับลูกค้ากับครอบครัวนี้นะครับ
ครับ
อยากจะดูรถอยากจะหาข้อมูลรถติดต่อถามที่ลูกค้าได้เลย
ครับ
หรือจะเข้าไปที่
เชิญเลยครับ เชิญเลย
ลิงก์ของเพจ Facebook รถดีอุบลหรือเข้าไปที่
ครับ
คิว อาร์ Code ไลน์ที่ผมขึ้นให้ไว้นี้ครับ
ครับ
วันนี้วันฉัตรมงคลได้เรื่องของลูกค้าแล้วรถดีอุบลขอบคุณลูกค้ามากครับ
ครับ สวัสดีครับ